มันมีชีวิตอยู่นะทุกคน เป็นเหมือนลักษณะแบบเป็นหนามทิ่มแทงหัวใจอะ นี่ใช่ไหม
เออ
มีนาว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะโมจะพาทุกคนมา unbox กันนะคะ ว่าข้างในนี้นะ มันจะเป็นอะไรนะคะ ซึ่งโมกับนิวนะคะ ได้ทำการสั่งมานะ นั่นก็คือต้องบอกเลยปะ เอาไม่งั้นก็ไม่ใช่ unbox สิ
เขารู้ตั้งแต่ thumbnail ชื่อคลิปแล้ว
มาเราจะมาเปิดกันดูว่าข้างในนั้นนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ แบบน่าตื่นเต้นมากๆ ฟังเสียง
มีเสียงด้วยเหรอ่ะ
มีเสียงแบบหยวบหยาบหยวบหยาบอะ
เอาออกไปสิบังหน้าเนาะ
คือแบบตื่นเต้นมากเลยนะคะ ในชีวิตเพิ่งจะเคยเห็นไข่หอยเม่นนะคะ แบบเป็น
ไม่เขาเรียกว่าหอยเม่นเฉยๆยังไม่เห็นไข่
เออ เขาเรียกว่า หอยเม่นทะเลเนาะ ใช่
เนี่ยมันมันยิบยับยิบยับอยู่เลยนะทุกคน
เนี่ย เป็นครั้งแรกนะที่แบบเอามาแบบเป็นๆแบบนี้เนาะ แล้วแบบ
ใช่
เราก็ไม่ยังไม่รู้ว่าวิธีการทำมันทำยังไงเนาะ เราก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่ามันจะแกะอะไรยังไงเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันอันตรายมากเลยอะ ดูมันมันมีชีวิตอยู่นะทุกคน
เนี่ยอันนี้คือมันดิ้นเองนะ
อืม เป็นเหมือนลักษณะแบบเป็นหนามทิ่มแทงหัวใจอะ โมจะหยิบขึ้นมาให้ทุกคนดูดีกว่าว่า เฮ้ย เธอดูดิ แล้วมันจะมีสีน้ำเงินด้วยมันคืออะไรนะตี มันแบบมันจะมีความแบบมีชีวิตอะ แต่ว่าหนามหนามมันน่ะแหลมมาก
อืม
เราต้องไปตัดหนามมันออกด้วย
เหมือนตัวในโปเกมอนเลยเธอ
เนี่ย มันไม่ใช่แบบสัตว์ทะเลที่โมเคยเห็นน่ะ ที่โมเคยจับสัมผัสอะ
<laughs> มันมีสีน้ำเงินมัน
ใช่
อะไรเนี่ย
สวยมากเลยเนาะ
เนี่ย โอ้สวยจัง
สวยแล้วก็ตอนนี้ก็คือยังเป็นๆอยู่นะทุกคน ก็เดี๋ยวโมจะมาแกะให้ทุกคนดูเนาะ แล้วก็
แล้วก็กินปะน้องแล้วมันมีพิษหรือเปล่า
เออ
เฮ้ย
อุ้ยหนามหักเลย หนามมันเหมือนเหล็กเลยอะเธอ
อืม
มันไม่ตายอะแล้วไม่ไม่ใส่หนามมันก็ไม่ตายหรอ ทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น่าจะสิบตัวหรอ
อืม
เนี่ยตรงนี้นะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นตามัน เนี่ยเราต้องเอาตรงตาเนี่ยมันออก แล้วเราก็ต้องค่อยๆแคะไข่มันออกมา อืม มันยังไม่มีตัวไหนตายเลยเธอ
มันยิบยิบเนาะ
ตีสงสารมันไหมฮะ
มันยังไม่ตายยังไม่สงสาร
แล้วใครจะเป็นคนทำ
เธอสิ
เขาไม่กล้า
ไม่กล้าเดี๋ยวก็ต้องทำอยู่ดีอ่ะ
เพราะว่าเธอทำไม่ได้อยู่แล้วไง ใครให้สั่งมาเนี่ย
ก็เขา เขาต้องจับกล้องไง
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเธอสั่งอะไรมา
<laughs> เปิดประสบการณ์ใหม่ไงคะ
ปะ เดี๋ยวต้องไปซื้ออุปกรณ์ในการทำเนาะ แล้วก็เราจะมากินกับสาหร่ายกับข้าวเซเว่นเนาะ
อืม
แล้วก็โชยุ นี่มันแบบยึกยืยยึกยืยนะ นี่
เฮ้ย มีเสียงเลย ใช่ไหม
เนี่ยว่ามันไต่เนี่ย
น้องว่ามันคมไหมคะ
เขาก็ว่ามันคมอยู่แหละ ทำแบบไม่เคยทำมาก่อนนะ ก็ไม่ได้ชำนาญนะ ก็นี่เลยอุปกรณ์เราก็จะมีถุงมือนะ โมก็ซื้อกรรไกรมาด้วยเล็กๆเนาะ นี่แล้วก็มีแหนบนะคะ เอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เอา เอาขี้มันออกอะ ประเดิมใหม่หมดนะ จะทำการฆาตกรรมตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ตัวเอเลี่ยนนะตี
อืม
มาขั้นตอนแรกโมก็จะมาทำการตัดไอ้พวกที่มันเป็นแหลมๆอันนี้ออกให้มันแบบสั้นที่สุดเนาะ เนี่ยเราก็ค่อยๆตัดไปนะทุกคน ต้องใช้ความระมัดระวังนะเธอ อย่าเร่งเขานะ
เออเขาไม่เร่งหรอก เขาจะเร่งเธอทำไม
ก็ไม่รู้
เร็วๆเร็วๆสิ โหช้างเลย <laughs>
อุ้ยมันยังยุกยิกยุกยิกอยู่เลยอะ นี่เดี๋ยวโมจะจะทำการตัดตรงปากเขาเนี่ยนะคะ นี่เห็นปากเขาไหม ก็คือเขี้ยวของเขาอะ
โอ้มันยังยิบยับอยู่เลยนะเธอ
อืม อ่ะ ก็ ทำอย่างนี้ก็ได้เนาะ
มันแข็งไหม
ไม่ไม่ ตรงนี้ไม่แข็ง นี่น่าจะต้อง น่าจะเป็นปากเขาอะ
โอ้
นี่คืออะไรมันอะ
ไม่รู้
นะ ข้างในนี่ไง
อืม ไหนดูข้างในหน่อยค่ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นขี้มัน นี่มันก็ต้องไปล้างน้ำผ่านน้ำให้มันไหลออกเองอะ
อืม
นี่ใช่ไหม
เออ
แล้วเราก็เอาพวกขี้มันออก ตอนนี้โมก็เอาพวกเศษ พวกเศษขี้ เศษทรายอะไรออกเนาะ นี่ก็ทำแบบเนี้ยครบแล้วเดี๋ยวมาจัดจานลองกินกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้โมไปทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือใช้เวลาไปประมาณแปดชั่วโมงแล้วกว่าจะเสร็จ
แปดชั่วโมง
<laughs> ล้อเล่นก็นานมากเลยเนาะ กว่ามันจะกินได้อะเนาะ มา เดี๋ยวมาโชว์ไข่ให้ทุกคนดูดีกว่า นี้มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนเลยนะทุกคน
โอ้ยวันนี้มาขี้โม้จริงๆเลย
<laughs> นี่นะคะไข่ล้วนๆ แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่จริงๆอ่ะมันยึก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 อยู่เลยนะเธอ
จริงเหรองั้นเราต้องรีบชิมหรือเปล่า
ไข่หอยเม่นทะเลหรือว่าอูนินะคะ แบบเป็นๆเลยนะ เป็นๆสดๆเลย
ก็วันนี้ก็เป็นแบบคลิปเปิดประสบการณ์อีกแล้วจริงๆเราเคยกินไปแล้วนะแบบสำเร็จรูปเนาะที่เขาทำมาให้
ใช่
แต่เนี้ยคือแบบแกะเองสดๆอ่ะ
แกะเองเอาตัวมาแกะเองสดๆก็มันจะรสชาติเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ
มาชิมกันเถิดแล้วตอนน้องทำมันรู้สึกยังไงอ่ะ
มันก็รู้สึกแบบหยิ่ยๆอยู่นะ โอ้ยเอามาจะตักให้ดู ตักออกมาแบบนี้ นี่
ทำยากไหมคะ
ก็ยากอยู่เพราะว่ามันต้องใช้เวลาตัดน้ำมันออก กลิ่นทะเลทะเล
ไหนชิมแบบสดๆเลย
อืม กลิ่นทะเลเลยอะ
อืม
เอาใหม่นะทุกคนดู
วุ้น
เค็มเค็มปลายๆอะเค็มเค็มหวานหวานๆอะ
เหมือนที่เคยกินไหมคะ
เหมือน อืม แต่เข้าไปคือทะเลพุ่งเข้าไปในปากเลยอะทุกคนแบบกลิ่นทะเลเลย
อืม
แล้วก็จะมีความหวานแล้วก็เค็ม หวานก่อนแล้วก็เค็มตาม
มันเข้าไปถึงแบบลมหายใจเลยปะ เธอว่างั้นไหม
อืม
มันแบบ
เป็นกลิ่นอะ แล้วก็แบบแตะแตะสองสามทีมันก็ละลายแล้วอะ
เรามีนี่ด้วย
โอตี สาหร่าย
อ่ะมันเป็นรสชาติที่เอาจริงๆนะทุกคนมันค่อนข้างอธิบายยากนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะแบบถ้าสมมติว่าเขาไม่เคยกินเลยอะแล้วต่อให้เธออธิบายอ่ะมันก็
มันก็นึกไม่ออก
มันก็ไม่เข้าใจอ่ะใช่มันไม่เข้าใจมันต้องลอง
มันต้องลองนะทุกคน
<laughs> นิดๆหน่อย
ตักโชยุให้หน่อย
ต้องลอง
นี่นะทุกคนกินกับข้าว
แล้วน้องโดนตำบ้างไหมคะ
ไม่ก็ใส่ถุงมือ หวานหวานเค็มเค็มนิดนิด จะถามว่า ว้าวแบบเหมือนแซลมอนไหมไม่นะ
ใช่ใช่ เพราะว่าลิ้นเราสองคนอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยว้าวนะ
อืม
แต่ว่ามันก็กินได้อะอร่อยดี
แต่ว่ามันอยากลองอะ แล้วมาแบบเป็นๆเราก็แบบมีความตื่นเต้นนะทุกคน แล้วก็มันก็จะมีแบบ เกรดดีเกรดแพงเกรดถูกแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นเกรดอะไรอะเนาะ
ข้อดีของอันนี้ที่เราสั่งมาคือมันมันยังเป็นเป็นอยู่แล้วก็อันเนี้ยที่ทุกคนเห็นนะคือตัวละหนึ่งร้อยบาทนะ
หรอ
ใช่สิบตัวก็หนึ่งพันบาท
อร่อยมันตรีหวานหวานเค็มเค็ม ทะเลทะเลอ่ะ
เขาไม่เห็นจะเค็มเลย
เขาเค็มนะไปปลายๆไอตัวเนี้ย
ไหน
เดี๋ยวว่าเขากินสดกินน้ำมันไปด้วย เค็ม
อืมเค็มนิดนึง
นะ
จริงๆอ่ะคือระหว่างทำที่โมทำอ่ะมันต้องล้างน้ำแบบน้ำทะเลเนาะ
ใช่แต่ว่าเราไม่มีน้ำทะเล
แต่ก็ใช้น้ำเปล่าล้างเพราะว่ามันแบบต้องล้างเมือกอะไรอย่างเงี้ยถือว่าสำหรับใครที่แบบว่าเป็นพวกแบบชอบชิมอะไรไปเรื่อยอ่ะเขาว่า อูนิอ่ะเป็นอะไรที่มันเปิดประสบการณ์การชิมที่ดีนะ มันเป็นรสชาติแบบ
มันเป็นรสชาติที่
เกิดมาไม่เคยสัมผัสรสชาติเนี้ย
อืม โอ้ย เป็นรสชาติที่ต้องลองนะจ๊ะ
ตอนที่เราซื้อมาเป็นแบบใส่มาให้ในกล่องหรูๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายสีนะทุกคน
อืมมันจะสีมันไม่เท่าไม่เท่ากัน
ใช่
แล้วก็บางตัวก็อาจจะมีไข่น้อยไข่เยอะอย่างเงี้ยแล้วแต่ตัว นี่นะทุกคนมาคำนี้ มาเอาไปเลย แต่กินกับสาหร่ายกับข้าวอะเข้าอยู่นะ
อืม
ก็เป็นแบบอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
แต่สรุปเลยคือเขาเขาว่าก็ไม่ได้ว้าว
อืม
เพราะว้าวอ่ะมันต้องกินเปล่าๆแล้วก็แบบเฮ้ย
อืม
แล้วแต่คนนะทุกคนแต่นิวกับโมอ่ะ รู้สึกแบบนี้นะ
อืม
มันก็น้อยอยู่นะ มันเลยแพงอะนะที่แบบกล่องอะที่เขาขายอ่ะ
แล้วเห็นใจคนทำด้วยนะที่แบบกว่าจะได้ออกมาทีละทีละกล่องอ่ะยากนะ
ใช่เสียเวลาอยู่
ปวดหลังเลยอ่ะเมื่อกี้สิบตัว
เขาไม่เห็นปวดหลังเลย
ก็ตีอ่ะนอนเล่นเกมเลยนี่นะ
เขาว่าให้กำลังใจน้องทำอยู่นะ
ตอนไหน ตอนนั้นอ่ะ
อืม อร่อยแต่ไม่ว้าวนะทุกคน
อร่อยแบบลองๆอ่ะ มันตื่นเต้นตรงที่มันหยบหยาบหยบหยาบอ่ะ ตอนตอนที่เขาลงไปเอาอ่ะ แล้วเขาเอาขึ้นมาเขาก็เขาก็ไม่รู้เสียงอะไรวะ
อืม เหรอ
เออ
เสียงอยู่ในกล่องเหรอ
เสียงอยู่ในกล่องแล้วพี่จุ้งก็ พี่จุ้งก็เดินมาแล้วก็เดินวนรอบเลย
อืม
แล้วเขาก็เลยเงี่ยหูฟัง มันเสียงอะไรวะทำไมพี่จุ้งไปเดินวน แบบ เสียงหนามเขากระทบกับโฟมอะที่แท้อ้าว หอยเม่นยังไม่ตายนี่นา
โหคำบะเอกเลย โมกินคำยักษ์เลย
ราดให้หน่อย
เอาเยอะไหมเอาแค่นี้นะ
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
ว้าวทุกคน มันเป็นอะไรที่น่าลองจริงๆนะ ลองไปกินดู
อ๋อเขารู้แล้วเพราะว่าน้องอ่ะใช้ช้อนเหล็ก
มันก็เลยอร่อย
แงะง่าย
อ๋อ
ทีนี้ถ้าสำหรับอูนินะเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องลองอูนิ เราต้องลองอูนิแบบ พรีเมียมอ่ะ แล้วก็แบบเต็มคำอ่ะ
โห พรีเมียมนี่คือกล่องกี่พันเป็นหมื่นเลยนะ
ที่มันแบบแพงๆเลยอ่ะเออ เราถึงจะเข้าถึงแบบอูนิพรีเมียม
อืม
แบบ
ไว้มีตังค์ก่อนละกัน
<laughs>
มันก็แปลกเนาะที่มันมาแบบเนี้ย มันแบบ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะทำไมต้องเรียกว่าหอยเม่น อ๋อ เพราะว่ามันมีหนาม
อืม ใครเขากินเป็นคนแรกเนาะ
ใครเขาหัดพากินเนี่ย
เออ
อยู่ในทะเลตั้งลึกก็ไปหากินกันจนได้
<laughs>
เขาดูคำนี้เธอก่อน
ดูทำไมเยอะ
อยากเห็น
เห็นไหมเอ่ย
อร่อยไหม
อืม
กินอันนี้เสร็จชักสองคนเลย
สรุป สรุปคือเป็นหอยเม่นมีพิษ งึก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  อืมทำให้
ราดโชยุพอให้มันแบบชูรสชาติเนาะทุกคน แล้วก็ อิตาลาเกมาส
ทำให้ครับได้ครับ
ถ้าแคะออกมามันก็จะเป็นร้อนๆเหมือนมังคุดเลยนะทุกคน
อืม
ตัวหนึ่งไปเลยอ่ะ
คำใหญ่อยู่
แคะให้หมด
คำนี้
เธอว่าเธออร่อยไหม
ก็โอเคอยู่นะ
ใส่วาซาบิด้วยเหรอ
อืม อืม มันก็ไม่มีความคาวนะทุกคน
ใช่ไม่มีกลิ่นไม่มีความคาวมีแต่กลิ่นกลิ่นทะเลเลยอะทุกคนแล้วก็มันก็จะมีความความหวานเนาะหวานนำนะหวานทะเลอะเออบอกรสชาติไม่ถูกเหมือนกันก็ถ้ายังไงเพื่อนๆแบบมีโอกาสได้ลองอะแนะนำให้ลองเลยนะอืมจะได้รู้รสชาติด้วยนะก็สำหรับวันนี้นะคะโมกับนิวก็ต้องไปแล้วนะก็มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะทำเองแบบเป็นๆด้วยเนาะกับ
ทะเล อูนิ
อูนิหรือว่าหอยเม่นทะเลนั่นเองนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย มีนาว
กินอีกไหม
เธอกินแต่
ก็ตักให้หน่อยดิครับ เราเราอ่ะยังไม่เคยกินโอมากาเสะกันเลยเนาะ
ใช่ ไข่
อืม อืม
แล้วยิ่งเนี่ยถ้ามีเป็นวาซาบิดองนะโอ้โห
วาซาบิมันช่วยชูรสชาติมันอยู่นะเธอ
เขาเรียกว่าไข่เหรอเขาไม่ได้เรียก
ไข่หอยเม่น
มันเป็นไข่เหรอ
อืมเขาบอกว่ามันเป็นไข่หอยเม่น เล็มเหรอคะ
เขาตักให้
ว้าว อืม เรากินนิดนึงมันก็อร่อย
ก็อร่อยก็เพลินๆดี
อืม
แต่อย่ากินเอาอิ่มนะ
โอ้โหกินเอาอิ่มต้องหมดเท่าไหร่นะ
ไม่น่าอิ่ม
ใช่
ถ้าอิ่มมันน่าจะเป็นอิ่มข้าวมากกว่า
ไปแล้วบ๊ายบาย